พ่อแม่โอ้ยเลือดดันน้ำหัวกันนะ เออ พ่อพ่อนะพ่อมีความสุขนะ ปีใหม่ทั้งทีเนาะ เอาไอ้ปอน เอาจะไปไหนนะเฮ้ยมารดน้ำยาก่อนไอ้ปอนเฮ้ย
พี่จะให้ผมนอนอยู่บ้านวันสงกรานต์นะพี่ เพื่อ
พวกพี่เมาเหรอคะอุ้ยใครบอกเมาไม่เมา
เพิ่งจะม สี่ เอง พากันเริ่มกินเหล้าขับรถมอไซค์ออกไปแว้น
เฮ้ยยังเอาอ่ะไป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 หมดกันไป
เฮ้ยวัยรุ่นใจเย็นก่อนสตาร์ทใส่หมวกก่อนนะจ๊ะแน่นอนว่า
สนุกกว่าตอนที่ไม่เมาพี่มัน feel มันได้พี่
ผมไม่เข้าใจเข้าใจจริงๆแล้วผมไม่เข้าใจเข้าใจจริงๆมันเป็นอะไรกันเอาวัยรุ่นพวกนี้ เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่
เขาเข้ามาดูผมทุกคืนอ่ะพวกแฟนคลับผมอ่ะและยิ่งตอนที่ผมไปแว้นกับเพื่อนแล้วผมไลฟ์สดไปด้วยนะพี่ยอดติดตามพุ่งพี่
มาเห็นอีกทีคือในในคลิป story อ่ะ ถึงรู้แต่ก็เขาบล็อกเราหมดนะเขาไม่ให้เราเป็นเพื่อนเลยเราก็ได้ดูจากที่คนอื่นส่งให้นั่นแหละ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว กูคิดว่ามึงตายห่าไปแล้วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
จะบ่นอะไรนักหนา ก็กลับมาแล้วนี่ไง
ก็พวกมึงเป็นอย่างนี้ไง แล้วเวลามึงล้มเนี่ย จะมีใครมาช่วยมึงบ้างไหม
โถพ่อวันวันพ่อทำแต่งานอะบ้านพ่อไม่ค่อยอยากจะกลับเลย
แล้วถ้ากูไม่ทำเนี่ยจะเอาอะไรกินกัน เพื่อนมึงเนี่ยไม่ให้ตังค์กินข้าวหรือเปล่า
พ่อพูดซะอย่างเงี้ยแหละ
จะไปตายไหนก็ไปเลย
ตัวนี้ถ้ามันสุดๆแล้ว ก็ทำใจไว้แล้วยังไงมันต้องเกิดสักวันเลยนะ พอลูกออกไปดึกๆนะ หัวใจมันหล่นอยู่ตาตุ่มหมดแล้ว นอนไม่หลับหรอกครับ
ฮัลโหล
มันเมามา
ที่เราด่าก็เพราะเป็นห่วงมันนั่นแหละ เขาไม่รู้หรอกว่าเราทุกข์ขนาดไหน
แต่เพื่อนมันก็ทิ้งกันไปหมดเลยเนี่ย ไม่มีใครลงมาดูมันสักคน ไอ้ปอนลูกตานันเนี่ยหนูเนี่ยเร็วมันขับมาเร็วเนี่ยเนี่ยเออเขาว่ามันไม่น่ารอดเนี่ยหนูว่าเนี่ย อืม เมาอ่ะเมื่อกลางวัน
อยาก บอกให้เขานึกถึงตัวเอง และคนรอบข้างถ้าตัวเองเป็นอะไรขึ้นมา มันจะไม่มี ร่างกายที่ จะไปทำอาชีพต่อเหมือนคนทั่วไปชีวิตคนอื่นเขาก็มีค่า เขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราถ้าเราพลาดไปโดนเขา ตัวเองก็หนักคนอื่นก็เดือดร้อน
เสียใจพี่ ที่ผมแบบ ทำตัวแบบเหลวไหลทั้งชีวิตให้แกคิดมากอะ ถ้าถามว่าให้แก้ไขได้ไหม ผม ไม่อยากแก้ไขแต่แค่ว่าอยากทำตัวใหม่ให้เขาเห็น ว่า เมื่อก่อนกับตอนนี้จะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกันแล้ว
ขอโทษแม่ที่แบบเราขับรถเล่นมาเราแบบที่เขาเตือนมาแล้วเราไม่เคยฟังเขาแบบนี้ เรามันรู้สึกแบบเราเสียใจแบบตอนที่เขาไม่ เสียไปแล้วอะพี่